วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์บัสเลสนะครับ มอเตอร์บัสเลสนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับ DC นะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูขนาดนะครับ จะเท่ากันนะครับ บัสเลสกับ DC นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ วัตต์ต่างกันเยอะนะครับ โวลต์ก็ต่างกันนะครับ ตัวนี้ สี่สิบแปด นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อันนี้ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะฮะ ดูนะครับ ขนาดเท่ากันเป๊ะนะครับ นะฮะ นะฮะ ดูนะครับ อันนี้บัสเลสนะครับ หมุนจะไม่ค่อยไปนะครับ อันนี้ DC นะครับ มาดูกล่องนะครับ กล่องของ DC นะครับ จะเป็นขนาดนี้นะครับ พันวัตต์นะครับ ไม่ใหญ่ แล้วก็สายก็จะไม่มีเยอะนะครับ มีแค่ไฟเข้านะครับ แล้วก็ออกมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีสายคันเร่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของสวิตช์นะครับ กุญแจนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวลาเราเบรกนะครับ เบรกมอเตอร์จะหยุดทำงานทันทีนะครับ จะตัดไฟทุกอย่างนะครับ มาดูของบัสเลสนะครับ บัสเลสจะเยอะนะครับ กล่องนะครับ แล้วก็จะมีทั้งสาย Hall sensor นะครับ แล้วก็สายไฟเข้านะครับ สองสายนะครับ แล้วก็จะมีสายเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้นะครับ สายแดงเข้ากับบวกนะครับ แล้วก็จะมีสายมอเตอร์นะครับ เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ สามสายนะครับ W นะครับ V U นะครับ อ่า แล้วก็จะมีสายคันเร่งนี่อยู่ตรงนี้นะครับ สายคันเร่งนะครับ จะมีดำเขียวแดงนะครับ คันเร่งนะครับ ส่วนสายเกียร์นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีสายต่างๆนะครับ สายขาวสองเส้นนี้นะครับ กับทางมอเตอร์นะครับ สมมติว่ามอเตอร์หมุนกลับหลังนะครับ ก็จะมัดกับทางได้นะครับ ส่วนสายตัวนี้นะครับ จะเป็นล็อกคันเร่งนะครับ นะฮะ นะครับ ก็จะมีเยอะกว่า DC นะครับ ใช้ยากกว่านะครับ ถ้าสมมติว่าในกล่องนะครับ สาย Hall sensor มันเสียนะครับ ก็จะทำให้มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ทำงานไม่ปกตินะครับ หรือว่ากล่องไม่ตรงรุ่นกับมอเตอร์ก็ทำงานลำบากนะครับ ก็มีข้อเสียเยอะนะครับสำหรับบัสเลสแต่ก็มีข้อดีนะครับมอดีข้อดีก็คือความแรงดีนะครับ แล้วก็ทนทานนะครับ ไม่มีแปลงถ่านนะครับ ส่วนของแปลงถ่านนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มือใหม่ก็ต่อได้เลยนะครับ มีแค่นี้นะครับ สามารถวิ่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะมีมือใหม่อาจจะงงๆหน่อยนะครับ บางทีอาจจะต่อพลาดต่อผิดนะครับ หมุนกลับหลังบ้าง เดินหน้าบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีกระตุกบ้างอะไรบ้างนะฮะมีเยอะนะครับถ้าไม่ตรงรุ่นเนาะ แล้วก็แบตไม่พอก็ไม่ได้นะครับ นะครับ กินกระแสน้อยก็จริงนะครับไม่เยอะเท่า DC เนาะ DC จะกินกระแสเยอะกว่านะครับ แต่ว่าใช้งานง่ายกว่า แต่ความทนของมอเตอร์ จะน้อยกว่านะครับเพราะว่าถ่านอาจจะหมดไวนะครับถ่านหมดก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ราคาก็ถูกกว่าเยอะนะครับคือเท่าตัวนะ เท่าตัวครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับมารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบปลั๊กนะครับลองให้ดูนะครับตัวนี้นะครับผมใช้ step up นะครับปรับให้เป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับกับ switching นะครับสิบสองโวลต์นะครับ นะครับ นะครับตอนนี้นะครับผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไฟนะครับห้าสิบสองโวลต์นะครับ ตอนนี้ relay ทำงานนะครับเพราะว่าผมเปิดสวิตช์อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับสวิตช์นะฮะ ถ้าปิดจะจะดังแต๊กแต๊กนะครับอ่า สวิตช์ทำงานนะครับ ก็คันเร่งนะครับใช้คันเร่งก็ผมใช้ volume นะครับ volume นะครับที่จะมาใช้ดูก่อนนะครับ นะฮะ มัน volume ขึ้นไปนะครับ นะ นี่นะครับ อันนี้นะครับผมใช้สี่สิบแปดโวลต์นะครับ รอบปกติแล้วรอบมันอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับแต่อันนี้เท่าตัวนะครับก็ประมาณ ห้าพัน รอบนะครับ ครับ ห้าพัน รอบได้นะครับ มาดูบัลเลตกันบ้างนะครับมาดูบัลเลตกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะต่อก่อนนะครับต่อสายก่อนนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อสายนะครับเดี๋ยวผมจะถอดจากตรงนี้ก่อนนะครับโอเคครับ ทีนี้นะครับมาดูบัลเลตนะครับตอนนี้ผมต่อสายเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ก็ไฟไฟอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับก็คือเป็นสี่สิบแปดนั่นเองนะครับผมก็ต่อเข้าไปแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ volume ผมต่อแล้วนะครับ มาดูจากมอเตอร์นะครับตรงนี้นะครับมอเตอร์นะครับบัลเลตนะครับ ผมจะหมุน volume เบาๆนะครับ นะครับ ก็หมุนนะครับ มาดูนะครับ ผมจะหมุนรอบชุดนะครับเท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะ รอบนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ สามพัน สามพันหกร้อย นะครับไม่เกิน สามพันหกร้อย นะครับ รอบจะต่ำกว่า DC นะครับเพราะว่าป้อนไฟตรงตามสเปคนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับของบัลเลตนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอันนี้ผมไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์นะครับไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์นะครับก็คือ ทำงานไปเลยนะครับ เนี่ย ฟังเสียงนะครับ อ่า นี่รอบจัดนะครับ รอบสุดนะครับ ก็ผมไม่ได้ต่อสายอะไรมากนะครับ แค่ต่อให้ มอเตอร์หมุนอย่างเดียวนะครับ ก็คือ สายมอเตอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็คันเร่งแค่นั้นเองนะครับ คันเร่งนะครับ อย่างอื่นผมยังไม่ได้ต่อนะครับ พวกเกียร์ พวก กลับทางไม่ได้ต่อนะครับ เซนเซอร์ผมก็ยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็คือ ลองให้มอเตอร์หมุนก่อนนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ต่อเซนเซอร์นะครับ เวลาลงพื้นนะครับ ไม่มีแรงนะครับ จะไม่มีแรงนะครับ ถ้าไม่ต่อเซนเซอร์ ถ้ามันลอยอย่างนี้นะครับ ลอยแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถทำให้มอเตอร์หมุนได้นะครับ อ่า นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เอามาอธิบายมอเตอร์ครับ มอเตอร์บัสเลสกับ DC นะครับ แปลงถ่านนะครับ ทำงานต่างกันนะครับ